ทั้งบุตรโทโทอัตทังบุตรเด้ออิมังสุปปยัญชนะสัมปันนังสาลีนังโภชนังตะขังวลัง
สวัสดีค่ะมาพบกับพ่อกับมนตการอยู่ช่องมนตการพารวยนะคะ
ปริคุณสันตูเทวตาไสยมังคลาโนภาเวนะสัพพะสถีพระวันตุเมเจ้าทีเจ้าภูมิ
ค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้แอดก็เดินทางมาอยู่ที่ วัดศรีสว่างวงศ์ หรือว่าบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์บ้านหนองบัวบานนะคะ
อยู่แล้วหรือยังสัพพจังอนุตตโลสัมมาทิยามิสาธุสาธุสาธุ
นี่เนาะค่ะมื้อนี้ก็มีผู้โชคดีนะคะเพิ่นมาล่ำ ถวายอยู่ที่ ดอนปู่ตาแล้วเพิ่นก็
เอาอาจารย์ดนตรีเฮานั่นเลยเตรียมพร้อมบ่เด้อบาดนี้
มาล่ำต่ออยู่ที่ บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นะคะ ตอนอยู่ที่ดอนปู่ตา
อย่าปูกระสูบแล้วเหรออย่ามาสูบอีกเด้อ
ปู ก็ลงประจำเนาะค่ะ ให้สองตัวไปแล้วนะคะกับบ่แน่เนาะค่ะท่านผู้ชมมาที่บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ปูเพิ่นอาจจะมาให้สามตัวก็ได้เนาะค่ะ
เพราะว่าปกติแล้วพ่อจ้ำสิบ่สูบ บ่สูบบันสูบยา จะถือกินกระฉิวขย่ำปูบ่เข้ามา ขย่ำปูเข้ามาหอมว่ามันเข้าเมาบัน อ่าใต้ธูปใต้เทียนเราเด้อ ใต้โลกใต้ธูป
ลูกหลานได้อยู่ดีไม่แห้งได้มีโชคมีลาภ วัดต่อไปกันมากคือเก่านะครับเด้อ
นี่นะคะ ตัวเลขที่พ่อจ้ำฝันนะคะ
ตัวเลขที่พ่อจ้ำเขียนให้นะครับ ที่ บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นะครับเป็นห้าสามเก้า ห้าสามเก้า แปดห้า
ใจเย็นนะครับพี่น้อง
แล้วก็เจ็ดสี่แล้วก็สองเก้านะครับ
นะครับผู้ใดพอก็ได้สิโชคดีเด้อ
สามห้าเก้าแปดห้าสองเก้า
ได้ครับมานะครับอีกหานาทีครับพี่น้อง
นี่นะคะ เป็นตัวเลข เดี๋ยวแอดจะถามพ่อจ้ำนะ เนาะค่ะ แต่ว่าแอดก็คิดว่านี่ล่ะค่ะเป็นตัวเลขที่พ่อจ้ำเพิ่นฝันแล้วว่าปู่ยกป้ายให้ชูป้ายให้เนาะค่ะท่านผู้ชม ห้าสามเก้าแปดห้าเจ็ดสี่สองเก้านะคะท่านผู้ชม
สุขเมืองฟ้ามีแต่แดดกับฝนพี่น้องเอ้ยสุขเมืองคนเฮาก็มีแต่ทุกข์กับมัว
ค่ะ
อาผู้ใดเข้ามานี่ก็ขอให้โชคดีเด้
ตอนแรกพ่อจ้ำเพิ่นก็ว่าจะให้วันที่สิบสี่นะคะ
อพี่น้อง
แต่ว่าเพิ่นเห็นลูกหลานมาหลายเนาะค่ะเมื่อนี้เพิ่นก็เลยให้เลยเนาะค่ะ เพราะว่าลูกหลานก็มาแต่ทางไกลนะคะ นี่ละค่ะท่านผู้ชมเป็นตัวเลขจากพ่อจ้ำดอนปูตานะคะ สามตัวห้าสามเก้านะคะสองตัวแปดห้าเจ็ดสี่สองเก้านะคะท่านผู้ชมซึ่งก็เป็นตัวเลขสี่เจ็ดที่ปูเขาประจำบอกอยู่ที่ดอนปูตานะคะ
พ่อให้พี่น้องเต้อสุขุสุขคนนะครับที่อยู่ในวัดแต่บ้านหนองบัวบานจะได้มาร่วมบุญร่วมกุศลร่วมกันในมื้อนี้
แม่เอาให้เพิ่นเบิ่งซื่อๆดอกงวดบางอย่างมันออกตัวนี้
สุขก็ให้ความสุข ปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้สิ่งนั้นสมดังมโนปองเด้อพี่น้อง
งวดนี้มันเป็นจังซี่เลขแม่น่ะ จ้างวดนี้นี่เนี่ยเนี่ยจ้านี่เบิดชุดนี่
ถือทองก็ขอให้ไหลมาเทมาดังกะที่กระแสน้ำ
นี่เลขเบิดชุดเด้อนี่ เลขเบิดชุดเออ
เป็นเลขของแม่เป็นมาจ้า
จ้า
ขันไม่นอกขึ้นก็ขอให้ได้ขึ้น
อันนี้ อันนี้งวดบางยานี่งวดงวดเก้าหานี่มันเก้าอยู่นี่
แบนขึ้นไปก็ขอให้ได้เงินล้าน ให้อายุมันขวัญเงินด้วยอายุวันนั่งสุข
หาอยู่นี่หนึ่งอยู่นี่งวดบางยางวดงวดมันออกหนึ่งหาหนึ่งอยู่นี่หาอยู่นี่
สุขสุขคนเด้อพี่น้องเด้อสา
เก้าอยู่นี่หาอยู่นี่สินะ
ธุ
จ้าแล้ว
งวดนี้อันไม่บ่
งวดนี้งวด
จ้าอันนี้งวดนี้นี่ อันนี้งวดบางยานี่
งวดนี้
อันที่วงกลมแบบนี้คือหยังแม่
จ้า แล้วแต่สิจับเอา
อยู่ในวงกลมนี่บ่ครับ
บอกกันเบิ่งก็ซื้อบ่ได้ว่าแกล้งดอกมันมันออกสามเดือนแล้ว
โอ้สามเทื่อแล้วบ่แม่
จ้างวดเก้าหากับหนึ่งหา
ก็เลยอยากแบ่งปันให้เบิงลองเบิง
จ้า ให้เบิ่งซื้อๆบ่แม่นให้เสื้อ
ถ้าหากว่าถ้าหากว่าแม่เน้นเน้นนี่แม่มักตัวใดก็มูมักคู่ใดเอา
แม่ว่าเจ็ดเฮ็ดจังได๋ก็บ่หนี
เฮ็ดจังไดก็บ่หนีบ่เจ็ดอ่ะ
จ้าจ้า
เจ็ดยังนี่จ้ะ
เจ็ดกับหยังแม่
เจ็ดหนึ่งบ่ค่ะ
นี่เด้มันเจ็ดหนึ่งสามจ้า
เจ็ด
อ๋อเจ็ดหนึ่งสาม
จ้ามันอยู่นี่มันอยู่นี่เลขนี่
เจ็ดหนึ่งสาม
เจ็ดหนึ่งสาม
มันกับสองสามนี่ แต่ว่าเก้ามันอยู่นี่เด้อนี่
โอ
เนี่ยเก้าเจ็ดหนึ่งสามงวดบางยานี่แม่นบ่นี่เห็นบ่
้ ค่ะ อืม
นั่น
เนี่ยมาจังได้เจ็ดยังอยู่คือเก่า
เจ็ดยังอยู่คือเก่า
เจ็ดยังอยู่นะคะท่านผู้ชม
งวดงวดมันออกเก้าหาเนี่ยเก้าอยู่นี่หาอยู่นี่หนึ่งอยู่นี่งวดนั่นเห็นบ่
ค่ะ
วันนี้อาจจะว่าเจ็ดหนึ่งสามจ้ะ
บ่รู้แต่ว่า แต่ว่าเลขบวงสรวงมาแต่ไอ้ใหม่อันมันเป็นหาแปดเด้ บวงสรวงอันลูกสาวเฮ็ดพญานาคชุดใหญ่ไปบวงสรวงวังวันที่
ค่ะ
ค่ะ
แปดที่สิบน่ะ
ค่ะ
เป็นห้าแปดบอกเบิ้งเกิ้งเลย
ค่ะ
ค่ะ
อ่ะบอกกันเบิ้งซื่อๆเนาะ
ค่ะแม่แบ่งปันเพื่อมัก
ค่ะ
แบ่งปันเพื่อมาก
จ้ะถ้าบ่มักกับพานเนาะ
กะนั่นล่ะลูกสาวจ้ะ
จ้าจ้า
ค่ะจ้ะก็
เดี๋ยวผมขอถ่ายภาพนิ่งนะครับ
แม่มาทางนี้แม่นบ่แม่แม่มักอันนี้บ่
จ้ะจ้ะจ้ะ จ้ะ
เจ็ดหนึ่งสามตัดซื้อได้บ่แม่
แล้วแต่แล้วแต่เออแล้วแต่เฮามักหมายถึงว่านี่งวดที่สามงวดเก้าหาก็เต็มเต็มกับ
แล้วแต่เฮาแม่นบ่
นี่
งวดที่
หนึ่งหา
เนาะค่ะ
สาม
จ้ะงวดนี้งวดที่สามงวดบางยานเป็นตัวนี้แม่นบ่
ค่ะ ค่ะ
บ่บอกกันเบิ้ง
ค่ะ
จ้าจ้า
เนี่ย
ตามต่องวดที่สาม
แต่ว่าเป็นผู้ขายนี่หกแปดเขาก็นำออกมาสันเด็กหน่อย
ครับครับ อ่ะ
บ่
ค่ะ
เขาก็แบ่งปันล่ะครับเทียบเป็นโชคลาภเหมือนกันเนาะจังใดเขาก็ได้มาพ้อกันล่ะถือว่าเป็นบุญวาสนาที่เขาได้มาพ้อกันมาพบกัน
แบ่งปันเนาะ อ่ะ แมน บุญวาสนาอีหลี บ่คิดว่าสิมา
หนึ่งชาติเกิดมาเราอยู่คนละทิศคนละทางอยู่คนละ
แมน เงือดไหล
ทิศละแดนมาพ้อกันได้จังใดนะ
อืม
ท่านผู้ชมพิจารณาเบิ่งเด้อท่านผู้ชมเด้อนี่เด้อท่านผู้ชมเด้อ
นะ จังน่จังไงล่ะ
จ้ะ
เดี๋ยวเห็นนั่นผู้ใหญ่ๆนั่นล้ำโอ้แต่สะอ่อน
มันเป็นสิล่ะ <laughs>
บ่เคยไล่สดแบบนี้ก็เลยไล่ไล่สดเลยมาหันไล่สดให้
เพิ่นเพิ่นมาล่ำแต่เช้าๆก่อนหมู่เลยได้บ่ทันมีใครอยู่มา
บ่โอ้แสดงว่าเขาจะมีโชคร่วมกันอยู่
จ้ะ
ครับ
อันนี้สูตรหนึ่งมันเป็นสี่บาทนี่เก้าแปดแปดเก้าเนี่ยเขาก็หาซื้อมันศูนย์แปด
งวดนี้บ่แม่
หนึ่งเก้างวดนี้
อ๋อนี่นี่อีกสูตรหนึ่งนะคะท่านผู้ชม
จ้ะแต่ว่าเออมันนี่
อีกสูตรหนึ่งงวดนี้นะคะ
จ้ะ
ก็จะมีเลขเก้าเลขเจ็ดเลขศูนย์เลขแปดเลข
เก้าแปดศูนย์แปดนี่
จ้ะ
อ๋อเลขหยังนี่แม่นี่
ที่แม่
อันเก้า
เลขเก้าอันนี้ก็เก้าบ่นี่
จ้ะ
เก้าสอง
อ๋อ
มันเป็นศูนย์หนึ่งนี่หนึ่งศูนย์หนึ่งหนึ่งหนึ่งศูนย์นี่มันดังอยู่เดี๋ยวนี้
ข้าง
เพิ่นให้ซื้อแบบใดก็ได้บ่แม่นคือว่าให้ซื้อ
เก้าแปด ซื้อแบบได้ก็ได้แล้วแต่สิจับ
อ๋อในในจำนวนนี่มันบ่
จับคู่เอา
ถ้างวดงวดแปดสองกับหนึ่งเก้ามันนี่แปดอยู่นี่สองอยู่นี่หนึ่งอยู่นี่เก้าอยู่นี่
ค่ะเดี๋ยวแอดจะไปถามพ่อจำอีกนะคะ จากคุณแม่ขอบคุณเด้อค่ะ
มัน จ้าโชคดี
โชคลาภไปที่ไหนเราก็ได้ตัวเลขทุกที่นะไปแล้วไปแล้ว
พ่อจำ
ครับ
สวัสดีค่ะพ่อแม่นแม่นตัวเลขนี่บอที่พ่อว่าปูที่
มาบัด นี่ละเพิ่นเพิ่นยกป้ายเบิ่ง
ยกป้ายตัวนี้เลยแม่น
เออเออ
ตัวใดประจำ
บ่พ่อ
แม่น
นี่บ่
ว่าสิมาบอกมื้อนี้ผู้ผัดว่าบอกเขาโลดว่าซั่นแล้วว่า
ลูกหลานมาหลายเนาะพ่อเพิ่นมาแต่ทางไกล
เออเออเออเพิ่นเห็นคนมาแต่ทางไกลอืม
ตัวใดพระจำที่เอ็นพระจำยกยกเอ่อยกป้าย
อ่า
ปูยกป้ายสามตัว
ตัว ตัวสามตัวคือตัวนี้ ตัวเพิ่นว่ายกป้ายอีกคือตัวนี้อีก อืมอืมอืม
อ๋อเน้นเน้นก็คือห้าสามเก้าและเจ็ดสี่นะคะตัวที่ปูยกป้ายขึ้นที่ประจำว่าเห็นตัวเลขสีแดง
อืม อืม อืมอืม อืมอืม อืม อืม อืม
เนาะค่ะ
เมื่อคืนนี่ก็ฝันเห็นงู
เออมันคือฝันเห็นงู
งูยกข้อใส่แล้วค้อนตีหัวมันตายแล้วเมื่อคืนนี่อืมฝันเมื่อคืนนี้
จ้า
อืม
ห้าห้าสามเก้าแปดห้าเจ็ดสี่แล้วก็สองเก้า
แต่ว่าอันนี้เพิ่นยกไปเบิ้ง
ค่ะ
นะคะ
เพิ่นยกไปเบิ้ง
อืม
ตัวเลขยกป้ายประจำเพิ่นว่าสิบอกเพิ่นว่าสิบอกวันที่สิบสี่แต่มื้อนี้ลูกหลานมาหลายเนาะ
อืม อืม สิบสี่ค่อยสิบอก บาดนี้คนมาแต่ทางไกลเพิ่นก็เลยว่าบอกเขาโลดว่าซั่นแล้วว่า
ค่ะ
อ๋อปู่ได้บอกว่าบอกรถติด
ผู้เรื่องบอกเออบอกเขาโลดว่าซั่น
โอ้ยเป็นโชคดีต่อสัน
ครับผม โอ้ปู่เพิ่นใจดีจังซี่ล่ะปู่เพิ่นนั่นเพิ่นเห็นพี่น้องมาทางไกลหลายๆเพิ่นก็บอกเลยนะ
ค่ะ ค่ะ
เพิ่นก็สิอยากให้
ครับ
ตัวไหน
ไหนเก่ง
ปกติแล้วเพิ่นสิบ่บอก
อ่า
ตัวไหนคะ
อ่านี่ล่ะที่เพิ่นยกป้ายเบื้องนี่ล่ะนี่ล่ะนี่นะนี่นี่เพิ่นยกป้ายเบื้อง
โอ้เจ็ดสี่กับหาสามเก้า
สามตัวสองตัวเนาะค่ะ
ตัวนี้ก็แม่นเพิ่นมายกให้เบื้องนี่ล่ะในวงนี่ล่ะ
ค่ะ
อืม อืม
อุ้ยชอบตัวนี้อายุของ
พี่น้อง เบิ่งแล้วก็เฝ้าไปหาไว้
เออ
ทนายความ
เด้อพี่
เออ
ฝันเห็นแกแต่ใส่ทองเส้นเบลเลอร์มาหลายคืน
น้องเด้อหาเทียหมดก่อนเด้อพี่น้องสิเสียใจ
อืมนี่ล่ะ
แล้ว
นะครับ
ที่ได้เออ
อายุอายุแฟน
บุญพระวาสนาทรงโชคลาภมาแล้วก็
นี่ล่ะก็สิได้นี่ล่ะ มีโชคนี่ล่ะ
แปดห้าห้าแปดนะ
พี่น้องเด้อ
อายุแกห้าสิบแปดฝันเห็น
ทนายทนายเพิ่นมาจากกรุงเทพฯนี่
อ๋อ
แกสามคืนแล้ว
คนที่มาด้วยใช่ไหมคะ
มาจากคุณนาย
เห็นแกใส่ทองเส้นเบลเลอร์ทุก
ทนายเออนี่
ทนาย
คืนเลย
คุณนายคุณนายแฟนเพิ่นนี่เนี่ย
อ๋อคุณนาย ค่ะ
แล้วก็เห็นแบบ
เพิ่นบ่เคยมาจากเที่ย
จิ้งจกมาอย่างไหนรู้มันกระโดดลงจากรถแล้วก็นกขี้เต็มหน้ารถเลยทั้งๆไม่มีนกนะ
ค่ะ อ๋อค่ะ
สามวันแล้วติดกันเลยไม่มีนกเลยเครียดมันนกขี้เต็มหน้ากระจกรถแล้วจิ้งจกมาอย่างนั้นมันกระโดดลงมา
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แต่ฝันเห็นแฟนสามคืนแล้วใส่ทองเส้นเบ้อเร่อเลย
อายุแฟน
อายุแก ห้าสิบแปด
ห้าสิบแปด
ห้าสิบแปดอ๋อตรงกัน
นี่แปดสิบห้า
ก็กลับกันสลับกลับกันไว้ค่ะ
กลับกันกลับกัน
ตั้งใจว่าเนี่ยอายุ
กลับกันเอา
ตรงกันเลย
ตรงกัน
แฟนของคุณนายที่
คุณนายเรามาจากกรุงเทพนี่เด้
คุณนายพ่อจ้ำบ่
นะ
ไม่ใช่ค่ะคุณคุณนายที่มาจากกรุงเทพ
คุณนายเดินทางมาทางไหนครับ
กรุงเทพ
เรื่องแฟนเพิ่นนั่ง
เดินเดินทางมาโดยตรงเลย
กรุงเทพนะครับ
เรื่องตรงเลยตั้งใจมาเลย
โดยโดย ตั้งใจมาขอโชคกับปู่เลย
ขอตั้งใจมาเลย
จ้าตั้งใจ
อยู่ที่นี่เลย
เพิ่นบ่เคยมาจากเที่ยเพิ่นก็โทรมาติดตามตลอด
โทรมาหากูจำตลอดทางกลัวหลงทาง
ค่ะ
ครับ
ก็เห็นในนี้
ชอบชอบชอบตัวไหนชอบชอบแปดห้าใช่ไหม
แปดห้า
มาตรงกับเลขของ
เลขของแฟน
เลขของแฟนแฟน
แฟนอายุ
ห้าสิบแปด
ห้าสิบแปดนะครับ
ห้าสิบแปด
แปดตรงกับเป็นประจำแปดหา
นะครับผมก็ลองเอาไปพิจารณานะครับท่านผู้ชมนะครับผมก็เป็นแนวทางในการนำ
ฝันเห็นก็ใส่ทองเส้นเบลเลอร์สาม
คุณนายก็
ค่ะ
ไม่คิดว่าจะได้
คืนติดกันเลย
ค่ะ
ค่ะ
สามคืนติด
อายุ
คิดว่าจะได้มาที่
สามคืนติด อายุ
ก็ลองเอาไปวิเคราะห์พิจารณานะครับท่านผู้ชม
ห้าสิบแปด
จ้า
นะครับผมสำหรับตัวเลขแปดห้าผมก็เป็นแนวทาง
นะคะตรงกับเลขพ่อจ้ำ ขอบคุณนะคะที่แบ่งปันแนวทางค่ะ
ครับท่านผู้ชมนะครับผมทางเราเป็นเพียงแนวทางในการนำเสนอเท่านั้นนะครับผมตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้าและตัวเลขทุกตัวก็ยังมีสิทธิ์หลุดเช่นเดียวกันนะครับผมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ
นี่ล่ะค่ะท่านผู้ชม พอจำเพิ่นว่าจะให้วันที่สิบสี่ เนาะค่ะแต่ว่าเมื่อนี้เพิ่นเห็นลูกหลานมาหลายปู่ก็เลยบอกให้พ่อจำให้เลยเนาะค่ะ
สำหรับตัวเลขของ นะครับผมห้าสามเก้าแปดห้าเจ็ดสี่นะครับสองเก้านะครับท่านผู้ชมนะครับผมก็ลองวิเคราะห์พิจารณา
ให้ตัวเลขสามตัวที่ชูนะคะห้าสาม
ตัว
ดู
เก้า
เลขนะครับ แต่คุณ
กับแปดห้าเจ็ดสี่นี่เนาะค่ะ
คุณนายชอบนะครับที่คุณนายชอบก็คือ แปดห้านะครับเพราะตรงกับอายุ
สองเก้านี่น่าจะเป็นตัวร่องไว้เนาะพ่อ
แฟนของคุณนายนะครับ คือห้าสิบแปดนะครับ
นี่นะคะท่านผู้ชม
สำหรับตัวเลขก็ย้ำ
ค่ะท่านผู้ชมนี่นะคะก็เป็นตัวเลขแนวทางจาก พ่อจ้ำดอนปู่ตาเนาะค่ะเพิ่นก็ให้แล้วนะคะสำหรับตัวเลข ที่พ่อจ้ำเพิ่นว่าเพิ่นฝัน ปูยกป้ายขึ้นให้เห็นสามโตนะคะและสองโตค่ะก็คือสาม ห้าสามเก้า สองตัว เจ็ดสี่ และแปดห้านะคะ และก็มีสองเก้าที่พ่อจ้ำเพิ่นเขียนไว้ให้นำเนาะค่ะก็เป็นตัวเลขที่ ปู่เขาพ่อจ้ำได้ บอกตอนอยุดอนปูตาแล้วนะคะสำหรับเจ็ดสี่และสองเก้าเก้าสองเนาะค่ะก็เป็นตัวเลขตัวเดียวกันนะคะถ้ากลับ กลับกะ สี่เจ็ดเจ็ดสี่เก้าสองสองเก้านะคะและสามตัวเนาะค่ะสามตัวที่ปูยกให้ตั้งแต่ตองวดนะคะ ห้าสามเก้าค่ะ และแปดห้า เจ็ดสี่สองเก้านะคะ แอดก็นำมาเสนอท่านผู้ชมเพื่อเป็นแนวทางผิดถูกกะอย่าว่าให้กันนะคะ ถ้าท่านผู้ชมบ่มักบ่ชอบก็เลื่อนผ่าน ถ้ามักถ้าชอบก็จังค่อยเก็บไว้พิจารณาเพื่อเป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล และทุกๆครั้งก่อนจะซื้อต้องมีสตินะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้แอดก็จะขอจบคลิปไปเพียงแค่นี้ค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ